หมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
อีดอก ปิดเครื่องเลย
Press 6ฝากหมายเลขนี้กด1ฝากหมายเลขโทรกลับหมายเลขอื่นกด2
พอเสียงเปลี่ยนทำให้เราอดเลย ทุกคน โห
เป็นกับ ความผิดกูเหรอเนี่ย
มึงมาเป็นนางเอกทำไม กำลังบทกำลังมากูกำลังเป็นพระเอกกูจะให้มึงทะเลาะกันและสุดท้ายกูก็จะด่ามันด้วยรวมกับมึง
ยิงศูนย์ไม่ทัน
มีคนบอกว่ามะตูมเตรียมไว้หรือเปล่ากูไม่ได้เตรียมอีสัตว์มึงลองไปโทรเบอร์นี้จริงๆอีดอกกูไม่ได้เตรียมเลยกูสาบานเลยอีดอกให้เครื่องบินตกเลยอะกูไม่รู้จักมันเลย นี่กูกล้าสาบานเครื่องบินตกเลยนะ
มีคนเดาว่าเป็นกูด้วยอะ
กูไม่รู้จักมันเลยไม่ได้เตรียม นี่ไงอีเบล ไม่กูไม่ได้รู้จักแบบไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวไม่ได้เตรียมกับใครเพื่อมาแกล้งยูสไม่จริงไม่ได้ทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ ทำยังไงดีวะ สงสารซูซู ไม่ส่องมาอีเบลอุ้ยตายแล้วเขามีรูปน้องเบลด้วยค่ะทุกคน เราได้รูปน้องเบลแล้วนะคะอีดอกส่องไปนะคะที่ ID นี้ค่ะ00แคตตี้ค่ะ65ส่องไปนะคะนี่คือรูปน้องเบลค่ะ เขาอะนะคะนี่บล็อกสีเทพให้นี่คือรูปน้องเบลค่ะ เห็นไหมคะจะเป็นหน้าขาวๆตาเขียวๆค่ะตาจะหมุนได้นะคะทุกองศารอบตัวกับ365องศาจะหมุนได้รอบตัวค่ะตาข้างในเลนส์สีม่วงนะคะเป็น ส่องไม่ติดแต่มึงพอได้ปะอีดอกแย่งกันส่องสุดฤทธิ์
โอ้
ให้เขาพอสกล้องก่อน หุ่นน่ารักนะเว้ย มันสวยนะเว้ย
ทำไมแรงจัง
เบอร์นี้ใครจะเอาเดี๋ยวกูให้มึงลากไปเย็ดเลย นี่ สวยแต่รูปจูบไม่หอมใส่ร้ายคนอื่นตอแหลบ้าผู้ชายชอบหลอกผู้ชายเอาแบบว่ามันไล่ใส่ร้ายใส่ความคนอื่นคนอื่นได้เอาจากโรงเรียนมึงชอบแบบคนแบบเนี้ยหน้าตาแบบนี้ไม่ต้องเอาก็ได้ค่ะอีดอกนู่นค่ะดูถุยแต่งหญิงชักเบ้าก็ได้เงี่ยนเหมือนกัน หน้ามันแก่จะตายไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ